Honda Jazz สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาของรถยนต์แฮทช์แบ็กที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยรถรุ่นนี้ถูกพัฒนาใหม่ เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการขับขี่ที่ยืดหยุ่น ในทุกเส้นทางด้วยการออกแบบที่เน้นความทันสมัย สะดวกสบายประหยัดพลังงาน และมาพร้อมกับเทคโนโลยีล่าสุดที่ยกระดับมาตรฐานของรถเล็กให้เหนือชั้นยิ่งขึ้น เริ่มจากการออกแบบภายนอก Honda Jazz สองพันยี่สิบห้า ใช้เส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยว ทันสมัยมากขึ้นไฟ หน้าเลดแบบใหม่ ที่เรียวยาวผสานกับกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยม ให้ความรู้สึกกระทัดรัดแต่หรูหรากันชนหน้ามีการปรับดีไซน์ ให้เข้ากับคาแรคเตอร์สปอร์ต และยังมีล้ออัลลอยขนาด สิบหก และ สิบเจ็ด นิ้วที่ออกแบบลายใหม่ ให้ความรู้สึกพรีเมียมตัวถังมีขนาดกระทัดรัด เช่นเดิมเพื่อให้เหมาะสมกับการขับในเมืองที่รถติดแต่ก็ยังคงความโปร่งโล่งในห้องโดยสารที่เป็นจุดเด่นมาตลอด ด้านหลังของตัวรถ Honda Jazz สองพันยี่สิบห้า มีไฟท้ายเลดรูปทรงตัว L ที่ปรับดีไซน์ใหม่ เพื่อให้ดูเรียบหรูทันสมัยมากกว่าเดิม พร้อมทั้งสปอยเลอร์หลังคาที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตเส้นสายตัวถังด้านข้างถูกออกแบบ ให้ดูคล่องตัวและลู่ลม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลม และทำให้การขับขี่ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ในส่วนของห้องโดยสาร Honda Jazz สองพันยี่สิบห้า เน้นความกว้างขวาง และการจัดสรรพื้นที่ที่ชาญฉลาดเบาะนั่งแบบ Ultra Seat ยังคงเป็นเอกลักษณ์ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบ การใช้งานได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นโหมดพับเบาะราบเพื่อขนสัมภาระขนาดใหญ่โหมดพับเบาะตั้งขึ้นเพื่อวางของสูงหรือแม้กระทั่งโหมดพับเบาะยาว เพื่อให้สามารถบรรทุกสิ่งของยาวๆได้ ง่ายขึ้นวัสดุภายในถูกอัปเกรด ด้วยหนังสังเคราะห์ และผ้าที่ให้สัมผัสพรีเมียมมากขึ้น คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แผงหน้าปัดดิจิทัลแบบใหม่ ขนาด เจ็ด นิ้ว ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน รวมถึงระบบ Head Up Display ในรุ่นท็อปที่ฉายข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้ารถเพื่อความปลอดภัยระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัล พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังช่วยให้ทุกคนภายในห้องโดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda Jazz สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ไอ วี ที อี ซี ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีรุ่น อี เอช วี Hybrid ที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรผสานมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง รวม หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งทำให้การเร่งแซงเป็นไปอย่างมั่นใจ พร้อมทั้งประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ระบบกันสะเทือนถูกพัฒนาใหม่ เพื่อให้ซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม โดยด้านหน้าเป็นแม็กเฟอร์สันสัตและด้านหลังเป็นทอร์ชั่นบีมที่ปรับจูนมาเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนนพวงมาลัย power ไฟฟ้าถูกปรับให้มีน้ำหนักที่เหมาะสม ทั้งในช่วงความเร็วต่ำและความเร็วสูง ทำให้ขับในเมืองก็คล่องตัวและวิ่งทางไกลก็มั่นใจ เรื่องความปลอดภัย Honda Jazz สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ที่รวมเอาระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงไว้มากมาย เช่นระบบเตือนการชน พร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมตามรถด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ และกล้องมุมมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น ทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีระบบแสดงภาพ